ค้นกระเป๋าพี่เหรอ มาเฟลอ มาเฟลอทำอะไรอะแอะ แอะแอะ ไอเด็กดื้อทำอะไรลูก ทำอะไรลูกหืค้นกระเป๋าพี่ทำไม โหดูท่าทาง มาเฟลอ อยากได้อะไรอยากได้ยาดมเหรอ ยาดมเหรอ หื นี่ยาดม อะไรมันมีอะไรในนั้นน่ะ อืมอืมอืม นี่ เอาลงไปทำไม ปิดแล้ว